สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The Daily Dose โลกการเมืองสาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี มีหลายประเด็นที่จะพูดถึงในวันนี้นะครับเราดูในภาพใหญ่พยายามแก้ปัญหาต่างๆในสังคมนะครับจริงๆแล้วมันมีเรื่องหนึ่งซึ่งเอา เอ่อเอาให้ชัดก็คือว่ามันเป็นปัญหาจากการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐโดยที่บางทีเนี่ยจะมีความพยายามในการโยนความรับผิดชอบ มาที่หน่วยงานของภาคเอกชนว่าภาคเอกชนนั้นนำเสนอข้อมูล โดยที่ขาดเอกสารรับรองอย่างครบถ้วนแล้วถึงเวลาเวลาขออนุญาตที่จะได้รับการอนุมัติ ให้มีการนำเข้าสินค้าบางประเภทเอาไปขายเนี่ยในร้านซึ่งขายหรือขายออนไลน์ในราชอาณาจักรไทยให้กับผู้บริโภคเนี่ย ไม่สามารถได้รับการอนุญาตได้เพราะว่าเอกสารไม่ครบเพราะว่าทำเรื่องช้า เพราะว่าข้อมูลนั้นมันไม่ดีพอ หรือคุณภาพเนี่ยมันไม่เป๊ะตามที่ควรจะเป็น คุณจะได้คำอธิบายในลักษณะนี้เยอะถ้าเกิดคุณเคยเป็นผู้ประกอบการคุณทำธุรกิจแล้วคุณต้องการนำเข้าสินค้าเข้ามาขายในประเทศไทยแล้วมันเป็นสินค้าที่จะต้องไปขึ้นทะเบียนขออนุญาตหน่วยงานของรัฐก่อนยกตัวอย่างคุณจะนำเข้ายาเนี่ยนะฮะหรือเอาง่ายๆยกตัวอย่างเป๊ะๆตามนี้ก็คือคุณจะนำเข้าชุดตรวจ ชุดตรวจสำหรับโรคไวรัสโคโรนาสายพันธุ์สองพันสิบเก้าเนี่ยมันมีความจำเป็นอย่างยิ่งในช่วงที่มีการใช้ชุดตรวจกันอย่างมากในช่วงซึ่งโรคมันระบาดในแบบที่พีค พีคเนี่ยนะฮะที่มันระบาดเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย การขาดชุดตรวจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยมันสร้างปัญหาเยอะแยะมากมายทำให้คนนั้นไม่รู้ว่าตนเองมีเชื้อหรือไม่ ภาครัฐเนี่ยนะฮะถ้าคุณต้องให้ผมทบทวนความจำนิดหนึ่งเนี่ยภาครัฐเนี่ย ไประงับไม่ให้มีการนำเข้าชุดตรวจแบบ เอ ที เค มาวางขายโดยทั่วไปแล้วก็ไม่ให้ประชาชนเนี่ยสั่ง ผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยสั่งออนไลน์เนี่ยจากเมืองนอกมาเนี่ยหรือแม้กระทั่งคนไทยซึ่งอยู่ในต่างประเทศเนี่ยจะซื้อแล้วก็บริจาคแล้วก็ส่งกลับเข้ามาเนี่ยก็ยังต้องเสียภาษีเนี่ย ภาครัฐเนี่ยคือปัญหายับยั้งไม่ให้มีชุดตรวจแบบ Rapid Antigen เนี่ยหรือ เอ ที เค เนี่ยนะฮะ ส่งเข้ามา เอามาขายกับคนไทยได้ซื้อถูกๆเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะฉะนั้นตอนที่ระบาดระลอกนั้นเนี่ย เป็นฝีมือของหน่วยงานรัฐล้วนๆเลยที่ทำให้ชุดตรวจถูกๆที่ขายในต่างประเทศราคาแค่หนึ่งยูโรสองยูโรอย่างเงี้ย ไม่มีขายในเมืองไทย คนจะสั่งออนไลน์มาก็มีปัญหา คนจะส่งเข้ามาก็เจอภาษี หน่วยงานรัฐขัดขวาง ความเจริญและสะดวกในการใช้ชีวิตของพลเมือง นั่นคือปีหกสามฮะ แล้วตอนนั้นถ้าคุณยังจำได้ผมทบทวนความจำเนี่ยเราทุกคนเนี่ยถ้าอยากจะรู้ว่ามีเชื้อโควิดหรือไม่เพื่อที่จะได้ไปรักษาตั้งแต่เนิ่นเนี่ยนะฮะก็ต้องวิ่งไปตรวจที่โรงพยาบาลต้องไปต่อคิว แล้วไปต่อคิวตรวจเนี่ยนะก็ตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ คราวนี้ ตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ตอนนั้นเนี่ย ต้องใช้งบประมาณส่วนตัวอีกประมาณอย่างอย่างน้อย สองพัน กว่าบาท สองพัน กว่าบาทนะฮะ ถ้ามีเอกสารครบเนี่ยคือ สองพัน มันไม่ใช่พันกว่า อุปสรรคซึ่งเกิดขึ้นจากหน่วยงานรัฐเนี่ยนะ ในที่สุดเนี่ยนะถูกปลดแอกเมื่อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยในช่วงที่มันระบาดระลอกที่สองและสามเนี่ย รัฐบาลยอมที่จะ ให้มีการวางขาย เอ ที เค ทั่วไปได้ ก็เลยมีการสั่งเข้ามากันเยอะ นะรัฐบาลก็สั่งเข้ามาเอกชนก็สั่งเข้ามาแล้วก็ขายตามร้านขายยาทั่วไป คือกว่าอย.จะอนุมัติกว่าสาธารณสุขจะไฟเขียวและในยุคนั้นกว่าสบคจะโอเคเนี่ย ผ่านไปเนี่ยนะฮะช้าไปปีหนึ่ง นั่นคือชุดตรวจ เอ ที เค นะเพื่อให้คนได้ใช้แทน อาร์ ที พี ซี อาร์ ในระหว่างนั้นเนี่ยนะฮะ และนี่เป็นสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดเวลาผมพูดถึงปัญหาของประเทศไทยเนี่ยปัญหาหลายเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่ารัฐเนี่ยถ่วงความเจริญคือรัฐมีกลไกและหน่วยงานของรัฐราชการซึ่งคอยห้าม คอยห้ามไม่ให้มีการนำเข้าสิ่งที่ดีๆเนี่ยที่ผู้บริโภคต้องการเนี่ยนำเข้ามาขายราคาถูกๆเนี่ยไม่ได้ หนึ่งคลังต้องหาเรื่องในการเก็บภาษี ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นที่ระดับสรรพสามิตหรือศุลกากรมันจะมีการเก็บภาษีเสร็จแล้วนอกเหนือไปจากนั้นมันผ่านเรดเทปอีกหน่วยงานหนึ่งซึ่งบางทีเป็นอย.บางทีเป็นองค์การเภสัชบางทีเป็นสาธารณสุขบางทีเป็นกระทรวงพาณิชย์ แล้วในที่สุดเนี่ยชุดตรวจซึ่งเขาเรียกว่าเป็น Nudge เนี่ยนะฮะ สำหรับโควิดเนี่ยมันคือ อาร์ เอ็น เอ Nudge แต่ว่ามันคือรูปแบบการตรวจแบบที่เขาเรียกกันรวมๆว่า ดี เอ็น เอ Nudge เนี่ยนะฮะ ชุดตรวจแบบนี้ คือคุณเอาเป็นสวาปจิ้มเข้าไปที่กระพุ้งแก้ม แล้วมันก็ได้ ดี เอ็น เอ หรือ อาร์ เอ็น เอ ออกมา แล้วมันก็จิ้มเข้าไปใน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 กล่องที่ตรวจแล้วตรวจทีมันตรวจได้เยอะด้วยนะ ตรวจได้เยอะด้วยนะฮะหลายคนนะฮะ แล้วผลตรวจเนี่ยออกมาเนี่ยเร็วมาก ผลตรวจออกมาภายในไม่กี่ชั่วโมงก็ได้เหมือน เอ ที เค เอ ที เค ได้ได้ได้เร็วกว่าแต่ว่า ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ Nudge ก็เร็ว แล้วราคาย่อมเยาขายได้ถูกๆในตลาดเสรีถ้าปล่อยให้เอกชนนำเข้าเอกชนก็ไปนำเข้ามา แล้วก็มาขออนุญาตและกว่าที่จะกว่าที่จะผ่านด่านของหน่วยงานของสาธารณสุขและพาณิชย์ และอย.โอ้โหนานมาก นานมาก ไอ้ขั้นตอนต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นอุปสรรคในการนำเข้าสินค้าที่ผู้บริโภคนั้นต้องการเพื่อมาวางขายเนี่ยในยามฉุกเฉินแล้วตอนนั้นมันมีโรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่ฉุกเฉินเนี่ยนะฮะ ขั้นตอนต่างๆเหล่านี้มันสะท้อนได้เลยว่าแทนที่รัฐจะเอื้อการปฏิบัติหน้าที่ของเอกชนนำในสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการที่จะซื้อต้องการที่จะบริโภคต้องการที่จะได้เนี่ยแทนที่รัฐจะเอื้อเนี่ยรัฐดันคอยห้ามและรัฐดันทำตัวเป็นอุปสรรค ในการ facilitate commercial activity หรือกิจกรรมทางการพาณิชย์ที่จะทำให้ผู้บริโภคนั้นใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขสมบูรณ์แบบและสะดวกขึ้น ในกรณีของ อาร์ เอ็น เอ Nudge และ ดี เอ็น เอ Nudge ซึ่งใช้เวลาในการเสนอขอร้องให้มีการอนุมัตินานมากเลยนะฮะและในการ delay เลื่อนการปลดแอกให้ เอ ที เค มันขายได้และนำเข้าอย่างเสรีเนี่ย ทั้งหมดเนี้ยมันคือความด้อยประสิทธิภาพของหน่วยงานรัฐที่คอยห้ามนู่นห้ามนี่ คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณย้อนกลับดูวิกฤตโควิด สิบเก้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยถ้ารัฐไม่มาห้ามการนำเข้าชุดตรวจ เอ ที เค ตั้งแต่แรกเนี่ยทุกคนจะรู้ตั้งแต่แรกเลยว่าเฮ้ยมีเชื้อหรือเปล่า แล้วถ้ารู้ว่ามีเชื้อก็ไปหาหมอแล้วก็ได้รับยาตั้งแต่เนิ่นแล้วก็หาย หน่วยงานของรัฐคอยห้ามทุกเรื่องเนี่ยมันมีผลในยามฉุกเฉินทำให้ผู้ป่วยและติดเชื้อแล้วตายเนี่ยเยอะขึ้นด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นผมจะจัดเข้าไปอยู่ใน category เดียวกันสำหรับกรณีการความล่าช้าในการอนุมัติ อาร์ เอ็น เอ หรือ ดี เอ็น เอ Nudge และความล่าช้าในการไม่ยอมให้มีการขาย เอ ที เค อย่างเสรีเนี่ยมันคือ concept ที่ว่ารัฐคอยห้ามไม่ให้เราใช้สิ่งที่เราต้องการที่จะใช้แล้วก็ต้องขออนุญาตวิงวอนใช้เวลาทำเอกสารเตรียมข้อมูลแล้วพอถึงเวลากว่าจะได้เนี่ยนะฮะความสูญเสียมันเกิดขึ้นไปแล้ว เรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องราวซึ่งถ้ามันนั่งลองคิดดูเนี่ยมันมันมันน่าเศร้ากลุ่มแคร์คิดเคลื่อนไทยเขาเคยโพสต์ในประเด็นนี้แล้วตอนนั้นตอนที่เขามีการเสนอขอให้มีการขายอนุมัติและขาย อาร์ เอ็น เอ ดี เอ็น เอ Nudge เนี่ยแคร์เขาก็โพสต์เขาบอกว่า ดี เอ็น เอ Nudge เนี่ยของดีที่คนไทยไม่ได้ใช้ตรวจเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ย้อนกลับไปในสมัยที่มันมีการระบาดอยู่นะฮะแล้วมันมีสายพันธุ์ใหม่ๆเข้ามาอย่างโอมิครอนแทนที่เดลต้าและและอัลฟาและอู่ฮั่นเนี่ยนะฮะ Covid Nudge คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจโควิดที่แม่นยำ เทียบเคียง อาร์ ที พี ซี อาร์ โดยใช้เวลา เก้าสิบ นาทีในการรายงานผลการทำงานของ Covid Nudge เสมือนการยกห้องแลบมาไว้ที่ภาคสนามสามารถเก็บตัวอย่างน้ำลายของผู้เข้ารับการตรวจมาใส่ไว้ในกล่องเก็บตัวอย่างเรียกว่า ดี เอ็น เอ cartridge และส่งตัวอย่างเข้าไปที่ Nudge Box เพื่อทดสอบผลจากนั้นเครื่องจะส่งผลไปยังระบบ ดี เอ็น เอ Nudge Cloud เพื่อวิเคราะห์ผล จากข้อมูลที่ได้ และรายงานผลการวิเคราะห์ไปยังผู้เชี่ยวชาญซึ่งระยะเวลาตั้งแต่การเก็บตัวอย่างจนถึงการได้รับคำตอบว่าติดเชื้อหรือไม่เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีเท่านั้น มันมี ดี เอ็น เอ cartridge แล้วมันก็มี Nudge Box แล้วก็ส่งต่อไปที่ Cloud ด้วย ดี เอ็น เอ Nudge หรือ COVID Nudge เนี่ยได้รับรางวัลสุดยอด นวัตกรรมด้านวิศวกรรมของสหราชอาณาจักรหรือ Royal Academy of Engineering MacRobert Award ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะในฐานะผู้คิดค้นการตรวจ อาร์ เอ็น เอ หาเชื้อโควิดแบบไม่ต้องมีแลบเป็นครั้งแรกได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถตรวจหาเชื้อโควิดสายพันธุ์ต่างๆได้ผลแม่นยำ แล้วตอนนั้นก็มีการเอามาโชว์ด้วยว่ามันตรวจดูสายพันธุ์ต่างๆได้นะฮะแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องตรวจ ดี เอ็น เอ Nudge เนี่ยจริงๆแล้วถูกนำเข้าในประเทศไทยเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ โดยที่มีการนำเครื่องตรวจมาทดสอบมาตรฐานและความแม่นยำของผลตรวจเชื้อโควิด กับคณะแพทยศาสตร์ในโรงพยาบาลรามาธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และคณะเทคนิคการแพทย์มหิดล ระยะเวลาตอนนั้นเนี่ยกว่าที่จะได้รับการเสนอเข้าอนุมัติเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยปาเข้าไปเนี่ยนะฮะครึ่งปี นะอย.ของไทยเนี่ยใช้เวลาตรวจดูข้อมูลและหลักฐานพื้นฐานต่างๆเนี่ย นานมากทั้งที่ชุดตรวจ Antigen Test Kit เนี่ยหลายยี่ห้อเนี่ยตอนนั้นก็ผ่านมาตรฐานไปหมดแล้วมันยังยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับมาตรฐานของ ดี เอ็น เอ Nudge อยู่ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ควรจะมีนะฮะ ผมนำเสนอเสนอประเด็นนี้ให้เห็นว่าถ้าลดอุปสรรคเรดเทปของหน่วยงานรัฐและการขัดขวาง การการซื้อและการขายสินค้าของบริษัทเอกชนเนี่ย กับผลิตภัณฑ์สินค้าที่ผู้บริโภคและพลเมืองนั้นต้องการและจำเป็นต้องใช้เนี่ยถ้ารัฐลดบทบาทตนเองลงไปนะหรือ ทำบทบาทให้ตนเองให้เร็วขึ้น และตอบสนองความต้องการของบริษัทเอกชนและผู้บริโภคเนี่ยนะฮะ ชีวิตในเมืองไทยมันจะสะดวกสบายมากขึ้นอีกเยอะ พักกันสักครู่ฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับยังมีอีกหลายประเด็นนะครับนี่คือรายการ The Daily Dose โลกการเมืองทาง Voice ที วี
กาแฟสำเร็จรูปแบบพร้อมชงที่เราตั้งใจทำออกมากับส่วนผสมที่หอมอร่อยลงตัว สูตร Power กระตุ้นการทำงานของร่างกายทำให้เกิดความกระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเปร่า สูตรอะเซโรล่ากระตุ้นผิวพรรณให้สวยงามเปล่งปลั่ง สูตรไฟเบอร์กระตุ้นระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายช่วยขับของเสียออกจากร่างกาย Voice Coffee ทรี in วัน ชงได้ทุกวัน หอมเข้ม หวานมันทุกแก้ว ถุงละสิบซอง ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza ช็อป ดอท วอยซ์ทีวี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
Your Daily Dose Smart Bottle Recover all your energy กระบอกน้ำสแตนเลสสองชั้นอย่างดี ขนาดบรรจุ ห้าร้อย มิลลิลิตร รักษาอุณหภูมิได้นาน ชิ้นละ สามร้อยสามสิบ บาท กระบอกน้ำแบบ smart ที่ชาร์จพลังให้คุณได้ตลอดทั้งวัน สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop dot voice t v dot co dot th.
หน้ากากผ้า Voice Mask โฉมใหม่ ผ้าหนาพร้อมสายคล้องพาราคอตสีสันสดใส ทนทานไม่ขาดง่าย ป้องกันเชื้อโรคละอองน้ำลายจากการพูดไอจาม รูปทรง ทรี ดี สามารถล็อกจมูกปรับกระชับให้เข้ากับรูปหน้า ซักได้ Your voice still matters under this mask มี สอง สี สีดำและสีขาว ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท พิเศษ สอง ชิ้น สองร้อยสี่สิบเก้า บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop dot voice tv dot co dot th.
น้ำพริกคางกุ้งแซ่มลืม น้ำพริกรสชาติจัดจ้าน คางกุ้งเต็มๆ รับประกันความแซ่บแบบพ่นไฟ จากแขกคำผกา จะกินเล่น ๆ หรือจะกินกับข้าวสวยร้อนๆ ก็อร่อยจนแซ่มลืม ราคากระปุกละ เก้าสิบเก้า บาท โปรโมชั่นความแซ่บน้ำพริกคางกุ้ง ห้า กระปุก แถม หนึ่ง กระปุกฟรี สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop dot voice tv dot co dot th
หมูแผ่นตาสว่าง กรอบทุกแผ่นรสแน่นทุกชิ้น ไม่ใส่แป้ง ไร้วัตถุกันเสีย ทานเล่นก็ได้ ทานกับข้าวก็ดี หมูแผ่นตาสว่าง ใช้วัตถุดิบอย่างดี เลือกเฉพาะส่วนเนื้อที่ให้ความอร่อยขั้นสุด ทานง่าย บรรจุในถุงซิปล็อก พกพาสะดวก หมูแผ่นตาสว่างมี สาม รส Original Spicy หม่าล่า พิเศษ ซื้อ ห้า แถม หนึ่ง ราคาเพียง สองร้อยสี่สิบห้า บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop dot voice tv dot co dot th
Your Daily Dose Smart Bottle Recover all your energy กระบอกน้ำสแตนเลสสองชั้นอย่างดี ขนาดบรรจุ ห้าร้อย มิลลิลิตร รักษาอุณหภูมิได้นาน ชิ้นละ สามร้อยสามสิบ บาท กระบอกน้ำแบบ smart ที่ชาร์จพลังให้คุณได้ตลอดทั้งวัน สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop dot voice tv dot co dot th คนไหนเคยเจ็บคอบ้างฮะ เจ็บคอแล้วก็ไปไปหาหมอแล้ว แล้วสมมุติว่าหมอเนี่ย เขาบอกกับคุณว่า อ๋อ ไปผ่าต่อมทอนซิลออกเลย คุณก็จะบอกว่าจะบ้าหรือเปล่า คือผมแค่เจ็บคอ ผมแค่เจ็บคอ คุณหมอจะให้ผมผ่าต่อมทอนซิลออกเลยเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ตรงจุด คือมันอาจจะแก้ที่ตรงจุดอะแต่ว่ามันไปมันไป มันไปเพิ่มความเสี่ยงในการเข้ารับการผ่าตัด ถึงแม้ว่าการผ่าตัดทอนซิลมันเป็นผ่าตัดซึ่งไม่ยากนักสำหรับคนซึ่งจะทำหน้าที่เป็นหมอผ่าตัดเนี่ยนะฮะ แต่ว่ามันก็มันก็ใช่ไหม ถ้าเกิดผมแค่เจ็บคอผมสามารถรักษาได้ด้วยการ ที่จะ นอนพักเพียงให้เพียงพอดื่มน้ำอุ่น กินวิตามินแล้วก็ เสริมสุขภาพให้มันแข็งแรง เสริมภูมิได้ไหม หรือถ้ามันแย่จริงๆเนี่ยมันมีเชื้อโรคแบคทีเรียติดเชื้ออยู่เนี่ยแล้วมันมีอาการไอหนักเนี่ยไอแบบลึกนะฮะแบบหวัดลงคออะไรเงี้ยอาจจะเป็นไปได้ว่าจะรับแอนติไบโอติกหรือยาปฏิชีวนะ ใช่ไหมนี่คือบทสนทนาที่ผมเนี่ยมีนะฮะกับหมอแต่ไม่มีหมอหรอกที่มาบอกให้ผมผ่าเอาต่อมทอนซิลออกเพราะว่าผมจะบอกกลับไปว่าผมต้องอ่านข่าวผมต้องเปล่งเสียง ผมจะผ่าเอาต่อมทอนซิลออกโดยที่ผมจะเสี่ยงว่ามันจะไปโดนเส้นเสียงเนี่ยผมไม่แนะนำผมไม่แนะนำให้ใครผ่าต่อมทอนซิลออกนะฮะ เพราะมันเสี่ยงว่าจะทำให้เสียงเนี่ยคุณเนี่ยแหบได้ถาวรไม่คุ้ม เสร็จแล้วเนี่ยพอมีบทสนทนานี้ไปไปมาๆเนี่ยนะฮะ ผมก็จะบอกกับหมอซึ่งดูแลอาการผมว่าเฮ้ยผมต้องกลับไปอ่านข่าวคุณหมอผมนอนพักไม่ได้ วิตามินซีผมก็กินแล้วแต่ไม่รู้มันเป็นอะไรของมัน เสียงมันไม่กลับมาแล้วผมก็จะขอคุณหมอว่าผมขอแบบ ฉีดได้ไหมฉีดสเตียรอยด์อะไรเงี้ย หมอก็จะบอกว่าปลื้มยาเลย มันไม่ได้แก้ปัญหามันปัญหามันเกิดขึ้นเพราะคุณเนี่ย ตะเบงออกรายการแล้วก็ตะโกนแต่เช้าทุกวัน ผมก็ตอบกับคุณหมอกลับไปว่าคุณหมอก็พูดถูก คุณหมอก็พูดถูกคือผมเนี่ย เสียงแหบเพราะว่าผมใช้เสียงเยอะเกิน จนสภาพของลำคอของผมเนี่ยมันรับไม่ได้ ฉีดสเตียรอยด์เข้าไปมันก็แก้ปัญหาที่ปลายเหตุมันไม่ช่วยอะไรหรอกหยุดจัดรายการไปสัก สองสามวันเนี่ยจะดีกว่าไหมคุณหมอแนะนำผมก็ตอบคุณหมอกลับไปว่าผมหยุดจัดรายการเนี่ยสองถึงสามวันไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวคนดูจะคิดถึงผมซึ่งอันนี้ไม่จริงนะฮะคนดูไม่ได้คิดถึงหรอกแต่ว่ามันเป็นหน้าที่การงานของผมว่าผมหยุดจัดรายการใครจะมาจัดแทน เสร็จแล้วคุยไปคุยมาเนี่ยนะฮะ มันไปลงตัวที่ข้อสรุปอะไรรู้ไหม มันไปลงตัวที่ข้อสรุปที่ผมขอคุณหมอว่า งั้นคุณหมอผมไม่ฉีดสเตียรอยด์ผมขอยาปฏิชีวนะ แอนตี้ไบโอติกแทนได้ไหมครับคุณหมอ แล้วบังเอิญคุณหมอคนนี้เขาไม่ใช่สายโหด เขาไม่ใช่สายโหดเน้นธรรมชาติแล้วเขาจะบอกว่าโอเคเดี๋ยวคุณหมอให้ก็ได้ แต่ปลื้มรู้ด้วยนะว่าที่เป็นอยู่เนี่ยมันไม่ใช่แบคทีเรียติดเชื้อแต่เดี๋ยวคุณหมอสั่งยาแอนตี้ไบโอติกให้ คุณเป็นคุณมีไวรัสหวัดลงคอ คุณไม่ได้เป็น bacterial infection คุณไม่จำเป็นต้องกินยา antibiotic ยี่ห้อใดเลย ไอ้ปลื้มก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็คุยกับหมอแล้วก็ตอบกลับไปว่าอ้าว แต่ว่าทุกครั้งที่ผมกินยา antibiotic มันหายทุกที คุณหมอก็บอกกลับมาว่าคุณไม่ได้หายเพราะคุณกินยา antibiotic คุณหายเพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยไวรัสมันก็ออกไปจากระบบ แล้วร่างกายคุณแข็งแรงขึ้นเนี่ยคุณกินข้าวคุณนอนพักผ่อนเนี่ยมันดีขึ้นเองคุณไม่ได้มี bacterial infection กิน antibiotic มันก็ไม่ช่วยอะไร ผมไม่เคยเชื่อหมอนะฮะ ทุกครั้งที่ผมไปหาหมอผมขอแอนติไบโอติก และทุกครั้งที่ผมสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้เขาจะบอกผม ว่าอย่ากินแอนติไบโอติกเวลาเจ็บคอเพราะว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่มันไม่ใช่ bacterial infection ในวันนี้ผมเลือกที่จะเชื่อหมอละ และผมจะไม่ขอแอนติไบโอติกแล้วเพราะว่าผมเห็นข่าวนี้แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยน่ากลัวว่ะ เพราะว่าข้อมูลนะครับสำหรับประเทศไทยเนี่ยนะฮะ พบผู้ซึ่งเสียชีวิตจากการติดเชื้อดื้อยาเนี่ยนะฮะ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น คนต่อปี ซึ่งเชื้อดื้อยาเกิดขึ้นจากการพัฒนาตนเองของเชื้อเมื่อเจอยาปฏิชีวนะ สาเหตุเกิดจากการใช้ยามากเกินความจำเป็นในสังคมโดยรวมส่งผลให้ร่างกายไม่ได้รับประโยชน์จากยาหรือมีเชื้อที่ดื้อยาซึ่งมันระบาดอยู่ คราวนี้ถ้าร่างกายเนี่ยดื้อยาแต่ว่าดื้อยาไม่มากนะหากต้องเปลี่ยนยาที่มีราคาแพงขึ้นและใช้เวลารักษานานขึ้นอาจจะอาการป่วยที่มีอาการน้อยก็จะมีอาการป่วยมากขึ้น อาจทำให้กลายเป็นผู้พิการหรือถึงขั้นเสียชีวิตได้ผมไม่เคยทราบว่าตัวเลขมันสูงขนาดนี้การใช้ยาปฏิชีวนะที่เหมาะสมคือเมื่อติดเชื้อแล้ว หายเนี่ยต้องหยุดยา บางอาการไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะเช่นอาทิไข้หวัด อาการปวดบวมอักเสบท้องเสียแผลสดซึ่งหากร่างกายได้รับยาที่ไม่เหมาะสมหรือใช้ยาเกินขนาด จะทำให้เกิดอาการดื้อยาได้โดยไม่จำเป็น อ่า ผมอ้างอิงเนี่ยนะฮะเมื่อกี้ที่พูดเนี่ยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์กำธรมาลาธรรมท่านนายแพทย์กำธรมาลาธรรมได้ได้ดำริไว้ว่าอย่างนั้น คราวนี้ถ้าไปฟังคุณชาติวุฒิวังวนซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพของสสสเนี่ยนะฮะปัญหาเชื้อดื้อยาเป็นปัญหาระดับโลกมีการคาดการณ์ว่าหากไม่เร่งแก้ไขปัญหาในปี สองห้าเก้าสาม เนี่ยทั่วโลกจะมีผู้เสียชีวิตจากเชื้อดื้อยาถึง สิบ ล้านคนในจำนวนนี้เป็นประชากรที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียถึง สี่จุดเจ็ด ล้านคนสสสเห็นความสำคัญของปัญหาเชื้อดื้อยาที่เกิดขึ้น เขาร่วมกับศูนย์วิชาการเฝ้าระวังและพัฒนาระบบยาหรือกพยของคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพัฒนากลไกเฝ้าระวังและจัดการความรู้ปัญหาเชื้อดื้อยาผลักดันให้ประชาชนตระหนักรู้เกี่ยวกับปัญหาเชื้อดื้อยาตั้งแต่ระดับชุมชนถึงระดับประเทศ เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีลดปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพดำเนินการตั้งแต่ปี ห้าหก มาแล้วนานแล้วนะฮะโดยพัฒนาการสื่อรณรงค์เรื่องเชื้อดื้อยา แล้วสสสและภาคีเครือข่ายเขาได้ดำเนินการขับเคลื่อนตามแผนยุทธศาสตร์การจัดการการดื้อยาต้านจุลชีพประเทศไทย ซึ่งร่วมสนับสนุนดำเนินการโดยสาธารณสุขและอย.ในการจัดทำร่างแผนยุทธศาสตร์ จัดการการดื้อยาต้านจุลชีพประเทศไทยระยะปี หกสิบหกถึงเจ็ดสิบ เนี่ยนะฮะ แล้วถ้าคุณนั่งหาข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องนี้เนี่ยนะ ยังมีมุมมองของดร.นิยดาเกียรติยิ่งอังสุลี ท่านเป็นผู้จัดการศูนย์วิชาการเฝ้าระวังและพัฒนาระบบยาหรือกพยท่านบอกว่าสถานการณ์เรื่องการดื้อยาเนี่ยมีการเข้าใจผิดว่ายาปฏิชีวนะสามารถฆ่าเชื้อไวรัส ได้ <laughs> ซึ่งมีในช่วงหนึ่งเข้าใจว่าไปเชื่อว่าไปฆ่าโควิดได้ซึ่งมันไม่ได้ มีการเข้าถึงยาปฏิชีวนะจากช่องทางที่ไม่ถูกต้องได้ง่ายขึ้นทั้งกระบวนการแจกจ่ายยาปฏิชีวนะของคนในชุมชนและร้านขายยา ของชำที่ทำผิดกฎหมายลักลอบจำหน่ายยาปฏิชีวนะโดยไม่ได้รับอนุญาต ทำให้การรณรงค์เรื่อง เรื่องอันตรายของเชื้อดื้อยาเป็นเรื่องที่ยากและสลับซ้อนกพยเขาเลยร่วมกับสสสและภาคีเครือข่ายเร่งขยายความร่วมมือกับเครือข่ายภาควิชาการและภาคประชาสังคมโดยร่วมกับอย.นะฮะเขาจัด ประชาพิจารณ์เรื่องนี้ ผมพูดต่อนิดหนึ่งคือปัญหาในเมืองไทยของการดื้อยาและการใช้แอนติไบโอติกก็คือว่า หนึ่งถ้ามีการใช้แอนติไบโอติกในปศุสัตว์เนี่ยมันสร้างปัญหาเยอะแยะมากมายตามมาเหมือนในสหรัฐ สองร้านขายยาในประเทศนี้ขายยาแอนติไบโอติกเยอะแยะมากมายแล้วก็ปล่อยให้คนซื้อได้อย่างง่ายดายโดยที่ไม่ต้องมีคำสั่งจ่ายยาจากแพทย์ ซึ่งสิ่งนี้แตกต่างจากประเทศในยุโรปตะวันตกแล้วก็ในอเมริกาตอนเหนือที่คุณจะต้องไปหาหมอถ้าคุณต้องการแอนติไบโอติกของไทยเนี่ยไปร้านขายยาก็ได้แอนติไบโอติก มันเลยใช้กันอย่างแพร่หลาย แต่ว่าข้อสุดท้ายที่ผมต้องย้ำในประเด็นนี้และอ้างอิงบทสนทนาที่ผมมีที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย ในในช่วงในช่วงเมื่อกี้เนี่ยช่วงแรกที่ผมพูดถึงอาการเจ็บคอของผมเนี่ย บ่อยครั้งเนี่ยนะฮะเวลามีอาการที่มีอะไรซึ่งมีความรู้สึกว่าเจ็บปวดบวมหรืออักเสบเนี่ย ถึงเวลาเนี่ยกว่าจะหายจริงๆอ่ะมันก็ต้องใช้แอนติไบโอติก โดยที่ก็ไม่รู้ไงว่ามี bacterial infection หรือไม่มันอาจจะไม่มีก็ได้แต่ว่า ก็กินยาอื่นมันไม่หายไงเพราะฉะนั้นมันก็มีคำอธิบายในลักษณะนี้เหมือนกันแต่ว่าผมเข้าใจนะมุมมองซึ่งแพทย์ก็พยายามนำเสนอตรงนี้ ว่าต้องลดแอนติไบโอติกโดยรวมเลยเพราะว่ามันสร้างปัญหา เชื้อที่ดื้อยา แล้วในที่สุดในอนาคตเนี่ยมันจะมีปัญหา super bacteria superbug ด้วยนะ ซึ่งตรงนั้นก็น่าเป็นห่วงนะฮะ อีกปัญหาหนึ่งซึ่งน่าเป็นห่วงอย่างมากแล้วมันเกิดขึ้นในยุคล็อกดาวน์โควิดเด็กต้องเรียนออนไลน์จากที่บ้านเนี่ยก็คือปัญหาเด็กเนี่ยหลุดจากระบบการศึกษา เด็กหลุดจากระบบการศึกษาเยอะขนาดไหนเยอะมากฮะ แล้วนี่เป็นวิกฤตซึ่งผมบอกเลยว่าในอนาคตถ้ามีโรคระบาดแบบโควิดอีกเนี่ยจะต้องไม่มีล็อกดาวน์แบบปิดโรงเรียนเนี่ยนะฮะ เพราะว่าถ้าคุณย้อนกลับไปดูตัวเลขการระบาดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยแล้วคุณดู เด็กซึ่งติดเชื้อแล้วถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยมันมีปริมาณซึ่งน้อยมากในทางสถิติเนี่ย มันแทบจะไม่เกิดขึ้น แต่ว่าในขณะเดียวกันไม่ยอมให้เด็กไปเรียนหนังสือแล้วปรากฏว่า ถ้าไปดูเนี่ยเด็กซึ่งหลุดออกจากระบบการศึกษาเนี่ยนะฮะ หลุดจริงๆเนี่ยในช่วงแค่ปีหกสี่เนี่ยปาเข้าไป ห้าหมื่นเจ็ดพัน คน แล้วนอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยนะฮะ เสี่ยงหลุดเนี่ยนะฮะในช่วงหก สามและหกสี่ที่ระบาดโควิดเนี่ยสามหรือสี่ระลอกช่วงนั้นเนี่ยปาเข้าไปเสี่ยงหลุดเนี่ยหนึ่งล้านแปดแสนกว่าคน มีที่ได้รับการเยียวยาประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนคน มีประมาณเจ็ดแสนคนซึ่งไม่ได้รับการเยียวยาในที่นี้คือเยียวยาแค่ หนึ่งพัน บาทต่อคนนะซึ่งก็ไม่เยอะเนี่ยนะฮะ แล้วนอกเหนือไปจากนั้นเกิดอีกปรากฏการณ์หนึ่งก็คือว่า ในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยเด็กก็เข้าเรียนอุดมศึกษาน้อยลงเพราะว่าหลังจากที่จบม ห้า ม หก ตอนนั้นช่วงล็อกดาวน์ online learning เนี่ยคือ check out อะฮะหลุดนะหลุดคือไม่ได้สอบ ข้อสอบต่างๆซึ่งต้องสอบเพื่อ entrance เข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็หลุดจากระบบการศึกษาปรากฏว่า จบมัธยมปลายเนี่ยนะฮะ ออกมาประมาณ หกแสนห้าหมื่น เข้ามหาวิทยาลัยแค่ครึ่งเดียว เด็กหลุดจากระบบการศึกษาไปเลยแบบที่ไม่สามารถกลับมาได้ประมาณร้อยละสิบ มันเป็นวิกฤตแล้วตอนนั้นในช่วงซึ่งมีการเปิดเรียนออนไซต์เปิดเทอมเนี่ยผู้ปกครองแล้วก็เจ้าหน้าที่ในชุมชนรวมทั้งครูบาอาจารย์เนี่ยก็ต้องมานั่งควานหาเด็กซึ่งหลุดจากระบบการศึกษา ปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่แล้ว เด็กซึ่งหลุดจากระบบการศึกษาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรียนหนังสือไม่ได้กลับมาแล้วไม่มีเพื่อน นอกเหนือไปจากนั้นหางานทำก็ไม่ได้ตกงาน จะไปทำไร่ทำนาใช่ว่าจะเป็นการประกอบอาชีพที่สร้างรายได้ในช่วงเวลาที่สินค้าเกษตรราคาตกต่ำคือมันไม่ได้เป็นทางออกสำหรับสังคมเลยมันเป็นทางตันล็อกดาวน์เสร็จแล้วปิดโรงเรียนเรียนออนไลน์ไม่มีประสิทธิภาพ หลายคนถ้า ผู้ปกครองพ่อแม่ ไม่มีรายได้ตนเองเนี่ยนะฮะก็ไม่มีอุปกรณ์ในการเรียนออนไลน์หลุดจากระบบการศึกษา หลุดเสร็จเลิกเรียนหนังสือเลิกเรียนหนังสือหางานทำไม่ได้ ไปทำงานเป็นเกษตรกรหรือช่วยพ่อช่วยแม่ช่วยปู่ย่าตายายทำนา รายได้ก็ไม่มีสินค้าเกษตรขายไม่ได้หรือไม่ขายได้แต่ราคามันตกต่ำมาก มันเป็นวิกฤตที่ครบถ้วนแล้วแล้วมันเป็นวิกฤตระดับที่กระทบทุกๆคนในครอบครัว แล้วถ้าคุณย้อนกลับไปในยุคนั้นเนี่ยเวลาผมพูดถึงเรื่องของ บทบาทของรัฐในการที่จะต้องเอื้อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสะดวกและง่ายขึ้นเนี่ย นั่นเป็นสิ่งที่รัฐเนี่ยไม่ได้ทำในช่วงที่มันมีโรคระบาดไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ สองพันสิบเก้า ระบาดในช่วงปี หกสาม หกสี่ นะเพราะฉะนั้นมันคือ failure ส่วนหนึ่ง แต่แค่หวังว่ามันเป็น failure หรือความล้มเหลวที่ในอนาคตจะมีบทเรียน ว่าในรอบหน้าถ้ามีโรคระบาดที่มันไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อเด็กเนี่ย เด็กสามารถไปเรียนหนังสือได้เต็มๆไม่ต้องมานั่งล็อกดาวน์โรงเรียนให้เรียนออนไลน์จากที่บ้าน และนั่นก็คือรายการ The Daily Dose โลกการเมืองนะครับในคืนวันนี้ พบอีกครั้งนะครับในคืนวันหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ร่วมสนับสนุน Voice ที วี ด้วยการสมัครบัตรสมาชิก Voice พบกับสิทธิประโยชน์รายการพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้น ซื้อสินค้าพิเศษก่อนใครในราคาสมาชิก และร่วมกิจกรรมที่ Voice ที วี จัดขึ้นตลอดอายุสมาชิก สมาชิก หก เดือนราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับบัตรสมาชิก Voice และรับฟรีเสื้อยืดราษฎรประสงค์สีแดง Limited Edition สมาชิก หนึ่ง ปี ราคาพิเศษ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า บาท รับบัตรสมาชิก Voice และรับฟรีเสื้อยืดราษฎรประสงค์สีแดง Limited Edition พร้อมแก้วน้ำราษฎรประสงค์ สมัครสมาชิกได้แล้ววันนี้ที่ ช็อป ดอท วอยซ์ทีวี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และติดตามรายละเอียดกิจกรรมพิเศษได้ทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทาง
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีค่ะ
เข้าสู่ช่วงของ Voice Plaza ที่เราสามคนจะชวนทุกท่านนะครับไปดู